สวัสดีค่ะ Good afternoon. Determiner คำกำหนดนามตอนที่ ยี่สิบสี่ หัวข้อ สามสิบเก้า นะคะ A and the นะคะ ไม่ใช้กำหนดนามที่เป็นธาตุที่สามารถประกอบเป็นอย่างอื่นขึ้นมาได้อีกนะคะ เพราะไม่สามารถนับจำนวนได้ ได้แก่ water rice soil cheese แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกนะคะ แต่ถ้ากำหนดให้เป็นหน่วยมาตราอยู่ในรูปเครื่องชั่งตวงวัด จนเราสามารถรู้ขนาดรู้จำนวนรู้ปริมาณได้แน่นอนแล้ว เราก็จะใช้ the กำหนดนามได้นะคะ เช่น four bottle of milk นมสี่ขวดนะคะ the six cups of rice ข้าวหกถ้วยค่ะน้ำข้าวเหล่านี้นะคะ ยังไม่ได้บรรจุขวดหรือว่าใส่ถุง เราไม่สามารถจะนับปริมาณได้นะคะ น้ำทั่วโลกก็ไม่รู้ว่ามีมากเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ได้มีกำหนดเอาไว้ในเครื่องชั่งตวงวัดเหล่านี้นะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะนับจำนวนได้ก็ไม่ต้องมี determiner ใดๆกำหนดนามนะคะ แต่ว่าอนมแล้วก็ข้าวนะคะสองตัวอย่างนี้เรามาจุใส่ขวดแล้วนะคะ รู้ว่าจำนวนมีมีจำนวนอยู่สี่ขวดแล้ว เราก็สามารถใช้ the กำหนดนามได้นะคะข้าวเราก็รู้จำนวนว่ามีอยู่สี่ถ้วยเอ่อมีอยู่หกถ้วยนะคะ รู้จำนวนแล้วเราก็ใส่ the กำหนดนามได้นะคะ นี้ก็เป็นการใช้ determiner กำหนดนามนะคะ หัวข้อที่ สามสิบเก้า ตอนที่ ยี่สิบสี่ ก็จะมีการใช้ the นะคะตามตามตัวอย่างนี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ พบแต่สิ่งดีๆ มั่งมีเงินทองไม่เจ็บไข้ Good luck and good health to be rich. สวัสดีค่ะ Good afternoon.